สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้าแม่แนนทาโร่หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งค่ะแนนขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงดูดวง สิบสอง ราศีประจำเดือนสิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งการดูดวง สิบสอง ราศีแนนจะใช้ไพ่ทาโร่ในการทำนายเป็นวิธีการทำนายของช่องเจ้าแม่แนนทาโร่หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งเองค่ะซึ่งอาจจะทำนายเป็นแบบสไตล์ของแนนเอง การทำนายของ สิบสอง ราศีนี้แนนนับราศีเป็นแบบไทยค่ะ ทุกคนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังในการทำนายนะคะ ฝากให้ทุกคนกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้แนนด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ ไปรับชมรับฟังในการทำนายแต่ละราศีกันได้เลยค่ะสวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายราศีพฤษภค่ะ เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า พฤษภาคมถึง สิบสี่ มิถุนายนนะคะ ประจำเดือนสิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ การทำนายของแนนนะเป็นการทำนายดวงทั่วไปนะคะ การงานการเงิน ความรักสุขภาพแล้วก็คำแนะนำนะคะการทำนายของแนนนะเป็นการใช้ไพ่ทาโร่ในการทำนายนะคะ เป็นแบบสไตล์ของแนนเองนะ ให้ทุกคนนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังในการทำนายนะคะ เอาล่ะนะคะมาดูซิว่าสถานการณ์ทั่วไปนะคะ ของชาวราศีพฤษภประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ เป็นยังไงบ้างนะคะ มาดูกันเลยจ้า มาดูซินะ ห้าดาบ King of Cup The Lover Page of Cup ห้าดาบนะคะมาบอกว่าคุณนะคะเป็นคนที่จริงจังนะคะเวลาที่ทำอะไรเนี่ยคุณก็มักจะทำสุดทางเลยนะหรือว่าเป็นคนที่แบบทำอะไรก็คือมีเป้าหมายที่ชัดเจนนะหรือว่าเป็นคนที่แบบมีเลือดนักสู้นะคะถ้าหากว่าสิ่งที่คุณทำนั้นถูกต้องเนี่ยคุณจะไปสุดทางมากๆเลยทีเดียวนะคะแต่ถ้าหากว่าสิ่งไหนที่ไม่ถูกต้องนะคุณก็จะรู้วิธีนะคะในการจัดการกับสิ่งนั้นนะเป็นคนที่รักความยุติธรรมนะแล้วก็เป็นคนที่แบบต่อสู้ฟันฝ่าอุปสรรคนะในสิ่งนั้นๆเพื่อที่จะได้สิ่งนั้นนะมาสู่ความสำเร็จในตัวคุณนะเป็นคนที่ค่อนข้างแบบมีความพยายามสูงนะคะ King of Cup นะมาบอกว่าคุณเป็นคนที่แบบมีความแบบ ใจร้อนแล้วก็มีความใจเย็นอยู่ในคนคนเดียวกันนะเป็นคนที่ถ้าบทใจเย็นก็คือแบบมีความสุขุมมีเหตุและผลมีความนิ่งนะแล้วก็มีความสุขุมมากๆนะแต่บทที่จะใจร้อนเนี่ยก็คือแบบทุกอย่างเนี่ยก็คือเร็วหมดทุกอย่างนะเป็นคนที่มีสองบุคลิกในคนคนเดียวกันนะเป็นคนที่เปลี่ยนแปลงอะไรรวดเร็วเปลี่ยนแปลงอะไรได้ง่ายดายมากๆเลยทีเดียวนะคะแล้วก็เป็นคนที่จับทางไม่ถูกนะคนอื่นแบบมองไม่ออกมองไม่ขาดเพราะว่าคุณพลิกแพลงสถานการณ์เก่งแล้วก็รู้วิธีนะคะในการจัดการคนนั่นเองนะคะ The Lover นะมาบอกว่าคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์นะเป็นคนที่แบบ มีคนชอบมากกว่าหนึ่งคนนะหรือว่า แบบมีคนเข้ามามากกว่าหนึ่งคนนั่นเองนะคะคนไหนที่โสดนะก็อาจจะมีโอกาสรถไฟชนกันได้นะเพราะฉะนั้นถ้าคุณจะคุยกับใครนะจริงจังนะก็ต้องเลือกคนคนนั้นนะเพราะว่าอาจจะไม่ได้ทั้งสองคนเลยก็ได้นะคะส่วนคนที่ไม่โสดมีแฟนมีคู่นะก็ให้ระวังในเรื่องของคนรักอาจจะแบบ จับสังเกตได้หรือว่าจับพิรุธคุณได้นะคะถ้าหากคุณมีคู่มีแฟนมีคนรักแล้วเนี่ยนะก็ต้องวางตัวดีๆนะคะอย่าแอบซ่อนหรือแอบคุยนะเพราะอาจจะเกิดปัญหาเกิดขึ้นได้นะคะ Page of Cups นะมาบอกว่าคุณนะอาจจะได้เจอคนที่อายุน้อยกว่าคุณนะอาจจะเข้ามาแบบมอบความรักที่ดีๆให้กับคุณก็ได้หรืออาจจะมาช่วยเหลือคุณทางด้านการงานก็ได้นะคะอาจจะเข้ามาเป็นลูกน้องบริวารคุณก็ได้นะคะหรือว่าอาจจะมาเป็นคนรักคุณก็ได้มาชอบคุณก็ได้หรือว่าเข้ามาวนเวียนในชีวิตคุณก็ได้เช่นกันนะคะก็คนนี้นะคะจะมามอบความสุขให้กับคุณหรือว่ามาคอยช่วยเหลือคอย support คุณนั่นเองนะคะก็ดูดีๆนะคะถ้าหากว่า มีคนที่อายุน้อยกว่าคุณเนี่ยเข้ามาในชีวิตคุณนะคะว่าสิ่งที่เขาทำนั้นนะจะแบบทำให้คุณเนี่ยนะแบบมีความสุขได้หรือไม่นะคะเอาล่ะมาดูซิว่ามีอะไรอีกนะจ๊ะ Justice นะคะ The Hangman นะ เจ็ดถ้วยนะคะ สิบเหรียญนะ Justice นะคะมาบอกว่าคุณเนี่ยทำอะไรนะคุณจะมักยึดหลักความถูกต้องเป็นหลักนะคะหรือว่าอาจจะเป็นคนที่เชื่อในเรื่องของศาสนานะไม่ว่าคุณจะนับถือศาสนาไหนก็ตามนะคุณเชื่อในเรื่องนี้มากๆนะหรือว่าอาจจะเป็นคนที่แบบมีความเชื่อนะในเรื่องของการแบบมูนะหรือว่าเชื่อในเรื่องแบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้นะเป็นคนที่แบบชอบทำบุญชอบเข้าวัดปฏิบัติธรรมนะเชื่อในเรื่องของศาสนาแล้วก็เชื่อในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะคะสิ่งนี้นะทำให้คุณเนี่ยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือหรือว่าคอยคุ้มครองนะหรือว่าเป็นคนที่ทำอะไรเนี่ยนะก็มักจะประสบความสำเร็จเสมอเพราะว่าคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือนั่นเองนะคะ The Hangman นะมาบอกว่า คุณนะอาจจะมีโอกาสนะโยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะคะหรือว่าอาจจะแบบ มีโอกาสนะที่ทำให้คุณเนี่ยทึ่งแล้วก็อึ้งนะคะคนไหนนะที่แบบมีผลงานนะคะก็อาจจะแบบมีข่าวดีเข้ามานะทำให้คุณชื่นใจนะแต่คนไหนที่มีการแบบแข่งขันหรือว่ามีการแบบขัดแย้งนะกับคนที่ทำงานนะก็อาจจะมีโอกาสเคลียร์ได้นะคนไหนที่แบบแย่งชิงตำแหน่งหน้าที่การงานเดียวกันกับคุณเนี่ยนะคุณก็มีโอกาสชนะนะคะเพราะว่าคุณเป็นคนที่แบบเก่งเจ๋งแล้วก็รู้วิธีในการจัดการนะรู้วิธีในการที่จะแก้ไขปัญหานั่นเองนะคะเจ็ดถ้วยนะมาบอกว่าคุณนะเป็นคนที่มีโปรเจกต์ในหัวเยอะมากนะคะอาจจะทำอะไรหลายๆอย่างนะคะในเวลาเดียวกันนะแล้วก็อาจจะแบบอยากจะทำอะไรมากกว่าหนึ่งอย่างขึ้นไปนะคะให้คุณเนี่ยนะลงมือทำได้เลยนะอย่าแบบได้แต่คิดหรือว่าวางแผนในหัวนะให้ลงมือทำได้เลยแล้วคุณจะประสบความสำเร็จนะคะคนไหนที่มีธุรกิจตัวเองนะคะอยากจะแบบขยับขยายสาขาหรือว่าเปิดตลาดใหม่นะคะให้ลงมือทำเลยแล้วคุณจะประสบความสำเร็จแน่นอนนะอย่ากังวลอย่าคิดมากนะถ้าหากคุณมั่นใจให้คุณทำเลยแล้วคุณจะแบบประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงแน่นอนนะคะสิบเหรียญนะมาบอกว่าคุณนะจะได้รับโชคใหญ่หรือว่า ได้รับเงินก้อนนะคะหรือคุณทำเอกสารสัญญาอะไรเกี่ยวกับการเงินนะคุณจะได้แบบ ผลตอบรับที่ดีนะคะได้รับข่าวดีนะคะในเรื่องของการเงินนะคะหรือว่าคนไหนที่แบบ อยากจะเสี่ยงโชคก็จะมีโอกาสถูกหวยรวยเบอร์นะคะจะมีโชคใหญ่เข้ามานะให้คุณชื่นใจนะคะเอาละนะมาดูซิว่ามีอะไรอีกนะจ๊ะ Eight of Wands King of Wands นะคะ Knight of Pentacles King of Swords นะคะ Eight of Wands นะคะมาบอกว่าสิ่งที่คุณทำนะคะหรือว่าคุณปฏิบัติลงมือทำนะคุณจะได้รับความสำเร็จนะคุณจะได้รับข่าวดีนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของงานการเงินความรักหรือว่าฐานะทางด้านชีวิตของคุณนะคุณก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นนะคะเพราะคุณมีความมุ่งมั่นตั้งใจจริงหรือว่าอาจจะเป็นช่วงที่คุณทำอะไรก็มือขึ้นนะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จให้คุณรีบกอบโกยเพราะว่าโอกาสไม่ได้แบบมาบ่อยๆนะคะให้คุณเนี่ยนะรีบไขว่คว้าเลยนะคะเพราะว่าเป็นจังหวะหรือว่าเป็นเวลาเป็นโอกาสคุณแล้วนะคะ King of Wands นะคุณอาจจะมีผู้ใหญ่ในที่ทำงานหรือว่าเจ้านายในที่ทำงานนะคะหรือเป็นลูกน้องบริวารเนี่ยนะเขาอาจจะคอยช่วยเหลือคุณนะในเรื่องของงานนะทำให้คุณทำอะไรก็ประสบความสำเร็จนะทำอะไรก็ราบรื่นทำอะไรก็ไม่ค่อยมีอุปสรรคนะคะแล้วก็คุณอาจจะมีโอกาสได้แบบโปรโมทนะให้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็ได้นะคะแล้วก็มีแบบ ชีวิตในเรื่องของงานดีมากขึ้นนะคะ แล้วก็สิ่งที่คุณฟันฝ่าอุปสรรคมาเนิ่นนาน คุณจะได้รับข่าวดีมากขึ้น ได้รับความสำเร็จเข้ามานะคะ Knight of Pentacles นะคะ คุณจะมีความมั่นคงทางด้านการเงินนะคะ หรือว่าคุณอาจจะรู้วิธีในการหาเงิน มีแนวทางในการหาเงิน รู้จักระบบในการใช้จ่ายเงินนะคะ ทำให้การเงินคุณเนี่ยหมุนเวียนดี แล้วก็เงินไม่ขาดมือนะคะ แล้วก็จัดระบบทางด้านการเงินดีนั่นเองนะคะ King of Swords นะมาบอกว่าคุณเป็นคนตรงเด็ดขาดเด็ดเดี่ยว หรือว่าเป็นคนที่ค่อนข้างดุนะคะ แล้วก็เป็นคนที่จริงจังกับทุกๆเรื่องนะ เวลาที่คุณจะทำอะไรเนี่ย คุณก็มักจะแบบจริงจังทุกเรื่อง ทำให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณทำ เพราะว่าคุณมีความมุ่งมั่นตั้งใจจริง เด็ดขาดนะในการตัดสินใจนะ ไม่เหลาะแหละโลเลนะคะ สิ่งที่คุณตัดสินใจนั้นนะจะออกมาดีแล้วก็ประสบความสำเร็จ แล้วก็มีคนยอมรับนะในการตัดสินใจของคุณนะคะ ก็ขอให้คุณตั้งใจมุ่งมั่นแล้วก็เด็ดขาดนะในสิ่งที่คุณทำรับรองคุณจะประสบความสำเร็จแน่นอนนะคะ นี่แหละนะก็คือสถานการณ์ทั่วไปนะคะของชาวราศีพฤษภประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ เอาล่ะ มาดูซิว่าทางด้านการงานนะของชาวราศีพฤษภนะเป็นยังไงบ้างนะคะ The High Priestess นะ The Fool นะคะ สิบไม้นะคะ The High Priestess นะคะมาบอกว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ แล้วก็เสน่ห์ของคุณเนี่ยนะทำให้ทุกคนเนี่ยอยากจะเข้าหาเข้าใกล้นะ แล้วก็มาคอยช่วยเหลือคุณทางด้านการงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเจ้านายลูกน้องบริวารนะ คุณอาจจะเป็นคนที่หน้าตาดีบุคลิกภาพดี แล้วก็เป็นคนที่เก่งฉลาดด้วย เป็นตัวป๊อปตัวท็อปนะในองค์กรของคุณได้เช่นกันนะทำให้ใครๆก็อยากจะเข้ามาคอย support คอยช่วยเหลือนะ เหมือนแบบเนื้อหอมด้วยอีกอย่างหนึ่ง แล้วก็ความสามารถด้วยอีกอย่างหนึ่งนะ มารวมกันแล้วก็คือมีเสน่ห์เพิ่มพูนมากขึ้นนะ สิ่งนี้แหละทำให้คุณทำอะไรก็มักจะประสบความสำเร็จมีแต่คนคอย support คอยช่วยเหลือนะคะ The Fool นะมาบอกว่าคุณเป็นคนที่มีไอเดียนะ เป็นคนที่รักอิสระนะคะ แล้วก็เป็นคนที่แบบพลิกแพลงสถานการณ์ต่างๆได้ดีนะ เวลาที่ทำอะไรเนี่ยคุณก็มักจะประสบความสำเร็จนะ เพราะว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่แบบหาทางออกหรือว่าแก้ไขปัญหาต่างๆได้ดีนั่นเองนะคะ เป็นคนที่แบบ ดูเหมือนรักอิสระนะ แต่ว่าเวลาที่ทำงานเนี่ยนะ คุณจะเป็นคนที่พลิกแพลงสถานการณ์เก่งมากนะ แล้วก็เป็นคนที่มีไอเดียในหัวเยอะแยะมากมาย แก้ไขปัญหาเก่งนะ ทำให้นะคุณก็เลยแบบว่ามีผลงานเข้าตาผู้ใหญ่นั่นเองนะคะ สิบไม้นะมาบอกว่าหน้าที่ของคุณเนี่ยอาจจะเยอะกว่าเพื่อนนะ ด้วยความที่ตำแหน่งหน้าที่การงานที่สูงขึ้น หรือว่าอาจจะผลงานโดดเด่นนะคะ ความสามารถเยอะนะ ทำให้เจ้านายเนี่ยนะ มอบแต่งานที่ยากๆ หรือว่างานสำคัญสำคัญให้คุณทำนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะเหนื่อยนิดนึง แต่ว่าผลตอบแทนดีแน่นอนนะคะ ก็ขอให้คุณอดทนแล้วก็สู้ๆนะจ๊ะ เอาล่ะ มาดูซิว่าทางด้านการเงินนะคะ ของชาวราศีพฤษภนะคะ เป็นยังไงบ้างนะ The Empress นะคะ หกถ้วยนะคะ แล้วก็ The Chariot นะคะ The Empress นะคะ มาบอกว่าคุณนะคะ เป็นคนที่มีครบทุกอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงินก็ตามนะ คุณจะแบบบริหารจัดการทางด้านการเงินได้ดีนะคะ แล้วก็เป็นคนที่รู้วิธีในการใช้จ่ายเงิน ถึงแม้ว่าคุณจะมีความมั่นคงทางด้านการเงิน แต่คุณรู้ระบบในการใช้จ่ายเงินนะ มีการแบบมัธยัสถ์อดออมมากขึ้นนะ ทำให้การเงินของคุณเนี่ยไม่ค่อยแบบมีปัญหาหรือว่าไม่ติดขัดไม่ฝืดเคืองนะคะ Six of Cups นะ คุณอาจจะแบบมีรายได้เข้ามามากกว่าหนึ่งทางนะ หรือว่าอาจจะมีครอบครัวคนรักนะคะคอย support คุณทางด้านการเงิน ทำให้การเงินของคุณเนี่ยหมุนเวียนดีนะ หรือว่าฐานะทางด้านการเงินของคุณเนี่ยดีอยู่แล้วนะคะ แล้วคุณก็มาต่อยอดนะ ทำให้การเงินของคุณเนี่ยเฟื่องฟูเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะคะ The Chariot นะมันบอกว่าคุณนะคะจะมีการเงินเข้ามามากกว่าหนึ่งทาง หรือว่าคุณอาจจะมีทั้งงานหลักแล้วก็งานเสริมนะทำให้การเงินคุณเนี่ยหมุนเวียนดี แล้วก็มีความสำเร็จเกิดขึ้นนะคะ การเงินของคุณเนี่ยนะจะแบบไหลเวียนดีมากๆนะคะ ไม่ติดขัดเลย เพราะว่าเงินเข้ามาตลอดเวลานะ มีรายรับมากกว่ารายจ่ายด้วยเช่นกัน ถึงแม้ว่าคุณจะมีภาระเยอะแต่ว่าคุณบริหารจัดการได้ คุณควบคุมสถานการณ์ได้ คุณจัดระบบการเงินได้นั่นเองนะคะ ก็เลยทำให้การเงินของคุณเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาแล้วก็ไม่ค่อยมีการเสี่ยงที่จะติดขัดนั่นเองนะคะ เอาล่ะ มาดูซิว่าทางด้านความรักนะ ก็จะมีคนโสดแล้วก็คนมีคู่นะคะ เดี๋ยวแนนจะดูคนโสดซิว่าเป็นอย่างไรนะคะ ห้าเหรียญนะ เก้าเหรียญนะคะ แล้วก็ ห้าไม้นะคะ ห้าเหรียญนะคะมาบอกว่าคุณอาจจะเพิ่งเจ็บปวดหรือว่าเสียใจนะ ทางด้านความรักมาอาจจะเจอสาหัสสากันเลยนะคะ ก็เลยยังไม่พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่กับใครนะคะ อยากจะอยู่คนเดียว อยากจะสร้างความสำเร็จให้กับตัวเองนะคะ รู้สึกว่าการมีคนรักหรือว่ามีคู่รักเนี่ย คุณรู้สึกแบบเหนื่อย แล้วก็เหมือนแบบมันไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะมีความรักที่ดีๆนะคะ คือคุณรู้จักแบบความแบบเสียใจหรือว่าความผิดหวังเกิดขึ้นนะ เพราะว่าคุณอาจจะเจออะไรที่หนักๆในเรื่องของความรักมา คุณก็เลยยังไม่พร้อมที่จะเปิดรับใครนะ คุณอยากจะเยียวยาตัวเอง อยากจะรักษาแผลใจตัวเองก่อนนะคะ อยากจะมีความสุขกับตัวเอง แล้วก็อยากจะอยู่กับครอบครัวก่อนนะคะ เก้าเหรียญนะคะมาบอกว่าคุณนะคะอยากจะอยู่ด้วยตัวเองมากขึ้นนะคะ แล้วก็อยากจะแบบ มีความแข็งแรงในตัวเองมากขึ้นนะคะแล้วก็แบบไม่ต้องการที่จะมีความรักก็ได้ฉันก็อยู่ได้นะคือคุณคิดแบบนั้นนะเพราะว่าคุณเจออะไรหนักๆในเรื่องของความรักมาเยอะแยะมากมายนะคะห้าไม้นะคุณอาจจะแบบเครียดหรือว่ากังวลนะเพราะด้วยความที่คุณเจอความรักครั้งเก่าหรือว่าครั้งก่อนเนี่ยนะอาจจะแบบมีคนเข้ามามากกว่าหนึ่งคนอยู่ในความสัมพันธ์นะอาจจะมีตัวคุณตัวคนรักแล้วก็อาจจะเป็นทั้งมือที่สามหรือว่าอาจจะเป็นแบบคนที่สามนะ แบบอาจจะเป็นทั้งครอบครัวนะหรือว่าเพื่อนนะคะเข้ามาวุ่นวายในเรื่องของความสัมพันธ์ของคุณนะก็เลยอาจจะเกิดการปั่นป่วนหรือว่าเกิดการแบบว่าวุ่นวายเกิดขึ้นคุณก็เลยรู้สึกว่าถ้าหากคุณมีความรักครั้งใหม่นะคุณก็จะคบแค่คุณแล้วก็คนรักพอนะเพราะว่า ถ้าเอาคนแบบทั้งหลายเนี่ยนะเข้ามาวุ่นวายเนี่ยความสัมพันธ์คุณจะไม่ก้าวหน้าแล้วก็อาจจะสั่นคลอนได้นะอาจจะมีปัญหากันบ่อยเพราะว่ามีคนเข้ามาเยอะแยะมากมายมาวุ่นวายนะคะคุณก็เลยคิดว่าเดี๋ยวถ้าหากคุณพร้อมคุณเริ่มต้นใหม่เนี่ยคุณจะแบบไม่ให้ใครเข้ามายุ่งในความสัมพันธ์เลยนะคะเพราะว่าการที่มีคนเข้ามายุ่งมากกว่าหนึ่งคนเนี่ยนะทำให้คุณเนี่ยนะแบบปวดหัววุ่นวายใจแล้วก็ไม่เป็นตัวของตัวเองนั่นเองนะคะคุณก็เลยอยากจะรักษาแผลใจหรือว่าเยียวยาตัวเองให้มั่นคงมั่นใจแล้วก็แข็งแรงแข็งแกร่งพร้อมที่จะแบบเริ่มต้นใหม่กับคนใหม่ๆนั่นเองนะคะแต่ตอนนี้คือยังไม่พร้อมเพราะว่าคุณคิดเยอะคิดมากนะมีปัญหาเยอะแยะเข้ามาทำให้คุณเนี่ยจะต้องแก้ไขตัวคุณด้วยแล้วก็แก้ไขนะในระบบที่จะแบบให้ใครคนอื่นเข้ามาหรือไม่นะคะเอาล่ะ มาดูซิว่า คนที่มีคู่นะคะเป็นยังไงบ้างนะ Judgment นะคะ Knight of Wands นะคะแล้วก็ สองดาบนะคะ Judgment นะมาบอกว่าคุณแล้วก็คนรักเนี่ยนะ คือเป็นคนที่เจอกันในอดีตชาตินะคะอาจจะทำบุญทำบาปมาร่วมกันนะคะก็เลยแบบชาตินี้นะคะหรือว่าภพนี้นะคะก็กลับมาเจอกันนะคะก็เป็นเหมือนแบบว่า เป็นคู่กันก็ได้นะคะแล้วก็เหมือนแบบ เจออะไรด้วยกันมาเยอะด้วยก็ได้เช่นกันนะคะเป็นความรักที่เหมือนแบบ อาจจะตื่นเต้นนิดนึงนะคะแต่ว่าอยู่ด้วยกันได้นะคะอาจจะเป็นคนที่แบบ นิสัยคนละขั้วนะคะแต่ว่าก็สามารถปรับหรือว่า balance กันได้นะคะแต่ว่าก็ต้องใช้เวลานิดหนึ่งนะคะ Knight of Wands นะมาบอกว่าตัวคุณแล้วก็ตัวคนรักเนี่ยอาจจะเจอกันในที่ทำงานก็ได้นะอาจจะแบบ เคยทำงานนะร่วมกันนะหรือว่าอาจจะปิ๊งรักกันในที่ทำงานนะทำให้คุณเนี่ยนะพัฒนามาเป็นแบบความรักนะคะก็เป็นอะไรที่แปลกดีนะคะแล้วก็ท้าทายดีนะคะในความคิดที่คุณคิดนะคะแล้วก็ไม่คิดว่าจะได้คบกันจริงๆนะคะหรือบางคู่อาจจะทำธุรกิจร่วมกันก็ได้นะคะแต่ว่าเป็นความรักที่แบบ ไม่ค่อยหวานนะแต่ว่ามีความมั่นคงนะคะหรือว่าอาจจะเป็นความรักที่ต่างคนต่างมีอีโก้ก็ได้นะคะยังแบบปรับกันไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะยังแบบสุกๆดิบๆอยู่นะ สองดาบนะคะ ยังมีความกังวลเกิดขึ้นนะคะในความสัมพันธ์นะคะยังมีความลังเลหรือว่ายังมีความอึดอัดใจนะคะยังแบบควบคุมอารมณ์ซึ่งกันและกันไม่ได้นะคะยังมีการทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่นะแต่ว่าถ้าหากคุณเนี่ยปรับอารมณ์กันได้คุณจะสามารถก้าวข้ามผ่านได้นะคะเพราะว่าตัวคุณแล้วก็ตัวคนรักเนี่ยยังมีอะไรที่แบบกระทบกระทั่งกันอยู่นะคะเพราะฉะนั้นคุณจะต้องมีสติหรือว่าใช้เหตุผลให้มากๆนะคะแล้วก็มีความอดทนด้วยนะคะไม่ใช่ว่าจะมีแต่ความรักให้กันอย่างเดียวนะจะต้องมีองค์ประกอบภายนอกด้วยนะคะมีทั้งความอดทนมีทั้งแบบ การปรับตัวเองนะคะการเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วก็มั่นใจมั่นคงต่อกันด้วยนะคะถึงจะผ่านความรักที่สมบูรณ์ได้ถึงจะผ่าน อุปสรรคต่างๆด้วยกันได้นะคะแล้วคุณจะครองคู่กันไปได้อย่างยาวนานแน่นอนนะจ๊ะเอาล่ะ มาดูซิว่าทางด้านสุขภาพนะคะเป็นยังไงบ้างนะคะของชาวราศีพฤษภนะ Page of Wands นะคะ สองเหรียญนะคะแล้วก็ ห้าถ้วยนะคะ Page of Wands นะคะมาบอกว่าการทำงานของคุณเนี่ยอาจจะทำให้คุณหักโหมได้นะคะเพราะฉะนั้นคุณจะต้องหาเวลาให้กับตัวเองนะคะอย่าแบบทำงานเยอะเกินไปจนแบบทำให้กระทบกับสุขภาพของคุณนะหรือคุณอาจจะแบบมีโรคเก่าหรือว่าโรคประจำตัวของคุณเนี่ยนะทำให้คุณเนี่ยกังวลใจอยู่เรื่อยๆนะคะก็ให้คุณเนี่ยมีสติให้มากนะอย่าเครียดหรือว่าอย่าคิดไปก่อนล่วงหน้านะคะใช้เหตุผลให้มากแล้วคุณจะสามารถก้าวข้ามผ่านโรคที่คุณเป็นอยู่ได้แน่นอนนะคะสองเหรียญนะคะมาบอกว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ไม่มีความมั่นใจนะคะหรือว่าเครียดไปก่อนล่วงหน้านะคะมีความกังวลหรือว่ามีความลังเลนะคะคนไหนที่ไม่มีโรคประจำตัวนะก็อาจจะแบบมีความเครียด แล้วก็มีแบบปวดหัวไมเกรนเกิดขึ้นได้เพราะว่าเป็นคนที่จริงจังกับทุกๆเรื่องนะคะก็อาจจะมีโรคนี้มาวนเวียนให้คุณเนี่ยกังวลใจได้นะคะส่วนนะคนไหนที่มีโรคประจำตัวนะคะก็อาจจะมีการกังวลในเรื่องของการผ่าตัดหรือว่าในเรื่องของการรักษานะกลัวว่าจะแบบ รักษาแล้วจะหายแบบเป็นปกติเหมือนเดิมไหมนะก็มีความกังวลนะเพราะฉะนั้นคุณอย่ากังวลให้คุณเนี่ยมีจิตใจที่เข้มแข็งแล้วคุณจะสามารถก้าวข้ามผ่านได้นะในการรักษาของคุณแน่นอนนะคะห้าถ้วยนะคะโรคที่เป็นนะอาจจะเป็นโรคที่แบบเป็นมานานนะเป็นโรคที่แบบเป็นตั้งแต่กำเนิดก็ได้นะคะหรือว่า เป็นตั้งแต่คุณคลอดออกมาก็ได้นะคะก็ทำให้คุณเนี่ยนะกังวลใจว่าทำไมคุณถึงแบบไม่เป็นเหมือนคนอื่นนะคะคุณก็เลยมีความเครียดความกังวลนะสำหรับคนที่มีโรคประจำตัวนะเพราะว่าเหมือนแบบรักษาก็ไม่ได้หายขาดสักทีเดียวนะก็ยังแบบกลับมาทำให้คุณกังวลใจอยู่นะคะส่วนคนที่ไม่มีโรคประจำตัวนะก็อาจจะแบบเป็นโรคแบบไมเกรนความเครียดปวดหัวนะเป็นบ่อยเพราะว่าคุณเนี่ยจริงจังกับทุกๆเรื่องนะคะถ้าหากคุณพักผ่อนไม่เพียงพอหรือว่าคุณเครียดกังวลเนี่ยมีโอกาสที่จะไม่หายขาดนะเพราะฉะนั้นคุณจะต้อง balance ตัวเองให้ได้นะอย่าเอาทุกเรื่องมาแบบใส่หัวจนทำให้คุณเครียดหรือว่ากังวลนะคะถ้าหากคุณอยากจะหายนะคุณจะต้องจริงจังนะในการเคร่งดูแลสุขภาพของคุณนะคะก็ให้คุณเนี่ยโชคดีนะคะทุกอย่างนะสามารถหาทางออกได้นะไม่ได้ทำให้คุณเนี่ยดูแย่ขนาดนั้นนะคะแต่ให้คุณเนี่ยมีความมุ่งมั่นตั้งใจแล้วก็เข้มแข็งนะเพราะว่าคนรอบข้างหรือว่าครอบครัวเนี่ยคอย support คุณอยู่นะคะขอให้คุณมีสติให้มากๆนะเอาล่ะมาดูซิว่า คำแนะนำนะคะเป็นยังไงบ้างนะ King of Wands นะคะ Page of Pentacles แปดดาบนะจ๊ะ King of Wands นะมาบอกว่าคุณนะจะประสบความสำเร็จทางด้านหน้าที่การงานนะบางคนบางท่านอาจจะมีธุรกิจของตัวเองนะคะสิ่งที่คุณทำนะให้คุณทำเลยนะคะอย่าได้แต่คิดนะคุณจะประสบความสำเร็จแน่นอนนะคะแล้วก็ถ้าคนไหนนะที่ทำงานประจำนะก็จะมีเจ้านายนะหรือว่าลูกน้องบริวารเนี่ยคอย support คุณทางด้านการงานนะทำให้การงานของคุณเนี่ยราบรื่นนะส่วนคนไหนที่ทำธุรกิจตัวเองอยากจะคิดขยับขยายหรือว่าอยากจะเปิดสาขาใหม่หรือว่าอยากจะเริ่มต้นใหม่กับธุรกิจอื่นๆนะให้คุณเนี่ยลงมือทำได้เลยนะอย่าได้แค่คิดให้คุณเนี่ยปฏิบัติหรือว่าจัดการได้เลยแล้วคุณจะประสบความสำเร็จแน่นอนนะคะ Page of Pentacles นะคะมาบอกว่า คุณนะจะมีความมั่นคงทางด้านการเงินเพราะว่าคุณอาจจะมีครอบครัวนะที่มีฐานะที่ดีอยู่แล้วนะคะหรือว่าคุณอาจจะรู้วิธีในการหาเงินนะรู้ช่องทางในการหาเงินนะคะทำให้การเงินของคุณเนี่ยหมุนเวียนดีถึงแม้ว่าคุณอาจจะใช้เงินเก่งหรือว่ามีภาระเยอะแต่คุณก็สามารถบริหารจัดการทางด้านการเงินได้ดีนะคะแล้วก็มีความสุขความสำเร็จทางด้านการเงินแน่นอนนะคะแปดดาบนะคะคุณเนี่ยอาจจะเป็นคนที่เจออะไรในชีวิตมาเยอะนะคะไม่ว่าจะเป็นปัญหาทางด้านสุขภาพหรือว่าเป็นปัญหาทางด้านจิตใจ หรือทางด้านชีวิตของคุณนะคุณเจอเยอะแยะมากมายนะทำให้คุณเนี่ยอาจจะคิดเรื่องราวเดิมๆเรื่องราวเก่าๆนะเพราะฉะนั้นให้คุณเนี่ยนะตัดสิ่งเหล่านั้นที่เกิดขึ้นในชีวิตคุณไปนะคะเพราะว่าคนเราเกิดมาไม่ได้ perfect ทุกอย่างนะเพียงแต่ว่าเราจะทำยังไงถึงจะอยู่แบบ เป็นคนที่เข้มแข็งในสังคมได้นะคะแล้วก็อย่าลืมว่าคุณเนี่ยมีครอบครัวคนรอบข้างที่ดีๆนะคะคนอื่นอาจจะแบบไม่ได้มีแบบนี้นะคะแต่คุณมีสิ่งนี้ที่คอย support คอยช่วยเหลือคอยให้คำปรึกษาคุณนะคุณจำไว้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างคนเราไม่ได้ perfect นะคะให้คุณเนี่ยนะมีความเข้มแข็งแล้วก็แข็งแรงแข็งแกร่งแล้วคุณจะสามารถผ่านเรื่องราวต่างๆไปได้แน่นอนนะคะแล้วก็คุณอย่าคิดน้อยใจตัวเองนะคะเพราะว่าทุกคนนะคะไม่ได้แบบว่าสมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะขอให้คุณเนี่ยจงนะเชื่อมั่นและก็ตั้งใจและก็มีความแบบแข็งแรงแข็งแกร่งแล้วก็มีความแบบว่า มีสติ นะคะเดี๋ยวคุณจะผ่านเรื่องราวที่ toxic หรือว่าวุ่นวายหรือว่าความเครียดความกังวลหรือว่าจิตใจที่หวั่นไหวไปได้แน่นอนนะคะก็เป็นกำลังใจให้ค่ะสู้ๆนะคะเอาล่ะจบแล้วนะสำหรับการทำนายของชาวราศีพฤษภนะประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะก็ให้ทุกคนนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังในการทำนายนะคะถ้าใครชอบนะกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆให้แนนด้วยนะจ๊ะที่รักและที่สำคัญกดติดตามเป็นกำลังใจให้แนนด้วยค่ะเพื่อแนนจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะคลิปนี้ไปแล้วจ้ะเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบายจุ๊บๆ